อุปกรณ์การวาดใน Flash ชิ้นถัดมานะครับ ก็คือ Line tool ครับ หรือเส้นตรงนั่นเอง วิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ โดยการคลิกเมาส์ค้าง แล้วก็ลาก แล้วก็ปล่อย แล้วก็จะได้เส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้น คลิกเมาส์ค้าง ลากแล้วปล่อย ก็ได้เส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้น กรณีที่เราต้องการลากให้ได้ สี่สิบห้า องศานะครับ ก็ทำการกดปุ่มชิปค้างไว้ที่แป้นคีย์บอร์ด สังเกตนะครับ เมื่อเรากดปุ่มชิปค้างไว้ที่แป้นคีย์บอร์ด แล้วปล่อยก็จะได้เส้นที่ทำมุม สี่สิบห้า องศาพอดี กรณีที่ลากขึ้นไปตรงๆ กดปุ่มชิปก็จะได้เส้นตรง เก้าสิบ องศา ลากมาที่แนวนอนนะครับ แล้วก็กดปุ่มชิปค้างไว้จะได้เส้นตรงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดี ซึ่งก็เป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราสร้างมุมองศาที่ง่ายมากยิ่งขึ้น เอาละครับ ผมก็เลือกไปที่ Selection Tool แล้วก็ทำการลากแล้วก็ลบไปก่อน จากนั้นนะครับ ผมเลือกมาที่ Line tool อีกครั้ง สามารถเลือกสีตามต้องการได้ ผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ได้เส้น Line tool เป็นสีน้ำเงินแล้ว นอกจากนี้เรายังสามารถปรับขนาดของ Line tool ได้นะครับ โดยไปที่ Stroke แล้วก็เลือกความกว้างตามต้องการนะครับ หรือว่าจะทำการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ก็คือ สี่ point ลากเส้นอีกครั้งหนึ่ง ความหนาของเส้นก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เลือกแล้วก็ลบไปก่อน นอกจากนี้แล้วก็ยังมีสไตล์แบบต่างๆนะครับของเส้นที่ให้เราเลือกได้ด้วย ผมจะเลือกไปที่สไตล์ Hairline ก็จะเป็นเส้นบางบางๆเล็กๆ ลักษณะคล้ายกับเส้นผม ถัดมานะครับก็คือ Solid ก็จะเป็นเส้นตรงตามปกติ ซึ่งเราก็สามารถกำหนดขนาดของเส้นนะครับ ที่จะหนาหรือว่าบางตามความต้องการของเรา ผมก็จะกำหนดไว้ สี่ เหมือนเดิม ก็เป็นลักษณะของ Solid ถัดมาก็เป็น Dash นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเส้นประ เมื่อเราลากแล้วปล่อย ก็จะเห็นเส้นประขึ้น ลากแล้วปล่อยก็เป็นลักษณะของเส้นประ แล้วก็เป็นลักษณะของแบบจุดลากแล้วปล่อย ก็จะเป็นจุด นอกจากนี้นะครับก็จะมีสไตล์ของเส้นในหลาย ๆ แบบ ให้เราเลือกใช้งาน นี่ก็เป็นลักษณะของ Line tool นะครับ ผมก็จะลากแล้วก็ลบไปก่อน นอกจากนี้ Line tool ก็ยังสามารถใช้งานร่วมกับ Selection Tool ได้ด้วยนะครับ ผมจะเลือกเป็นลักษณะของ Line tool ขึ้นมา คลิกเมาส์ค้างลาก สังเกตเป็นลักษณะเส้นจุดเรียงต่อกัน ผมเลือกไปที่ Selection Tool Selection Tool นี้ก็จะสามารถทำการปรับ Line tool ได้นะครับ โดยปรับอยู่ที่ สอง จุดด้วยกัน ก็คือจุดแรกก็คือจุดปลายของเส้น เมื่อเรานำเมาส์ไปวางที่จุดปลายของเส้น ก็จะเกิดรูปมุมฉากขึ้นมา ให้เราคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลาก ก็จะสามารถปรับจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดปลายของ Line tool ได้ สังเกตนะครับว่าเราจะคลิกเมาส์ค้างที่ปลายของเส้น แล้วก็ลากไปวางตามจุดต่างๆ เพื่อปรับส่วนของเส้นตรงได้ ถัดมานะครับ การปรับ Line tool อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อเรานำ Selection Tool นี้ไปวางไว้ที่ส่วนของเส้นตรง ก็จะเกิดความโค้งขึ้น ให้เราคลิกเมาส์ค้างนะครับ ลาก ก็จะสามารถปรับความโค้งได้เช่นเดียวกัน ไปส่วนของเส้นตรงนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลาก ก็จะสามารถปรับส่วนของเส้นตรงของ Line tool ได้เช่นเดียวกัน และนี่นะครับก็เป็นส่วนของ Line tool ที่นำมาใช้กับ Selection Tool ได้ครับ และสำหรับบทนี้ผมก็จะขอจบในส่วนของ Line tool แต่เพียงเท่านี้นะครับ